Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able.
สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกันกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ เหมือนเคยค่ะ วันนี้นะคะ มีรถสวยๆค่ะมารีวิวให้สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ติดตามแฟนเพจรถบ้านน้องปายของเราอยู่นะคะ รถเข้าใหม่ค่ะ รถที่หลาย ๆ ท่านตามหา และเป็นรถครอบครัวนะคะ ราคาประหยัดอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์เสร็จแล้วนะคะ สามารถคอมเมนต์ค่ะทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ได้เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ เห็นผ่านๆรุ่นอะไรนะทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ก่อนเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ก็อยู่ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ ร้านของเราค่ะ เปิดทำการทุกวันเลยนะ9โมงเช้าจนถึง1ทุ่มนะคะ วันหยุดนะคะตะเลิกเราก็ไม่หยุดนะคะ และโปรโมชั่นนะคะ ประจำเดือนนี้ค่ะ ประจำเดือนแห่งความรักนะคะ ใครออกรถกับเรานะคะ ที่นี่เดือนนี้นะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษค่ะ ออกรถ0 บาทค่ะ ออกรถฟรีๆกันไปเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เรายังมีนะคะทองคำแถมให้ด้วยนะ เป็นทองคำแท้นะคะ ขายได้จำนำได้นะคะแต่ว่าไม่แนะนำให้ขายไม่แนะนำให้จำนำนะ ให้เก็บไว้ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นจี้ทองคำนะคะ หรือแหวนทองคำนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยณวันรับรถนะคะ และสำหรับใครนะคะ ที่สงสัยว่าพิมพ์มาพร้อมกับรถอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ Isuzu Mu-7 ค่ะทุกคน Isuzu Mu-7 คันนี้นะคะ ได้รถปี 2011 ค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 หรือเครื่องยนต์ 3,000 นั่นเองนะคะ ราคาเบามากๆค่ะ ราคาเพียงแค่ 409,000 บาทเท่านั้นนะคะ 49,000 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ จัดไฟแนนซ์ง่ายนะคะ แถมที่สำคัญค่ะ ใครที่ซื้อสดนะคะ เรามีราคาพิเศษให้ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ซื้อสดเราไม่บวกแวต 7% เพิ่มด้วยนะคะ ใครที่สนใจแบบไหนนะคะ ลองทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line หรือนะคะ inbox เข้ามาหาเราได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ค่ะ ติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0949236666 นะคะ เบอร์เฮียเป้ค่ะ ติดต่อได้ทุกวันนะคะ add ไลน์ได้ด้วยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มดูรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu Mu-7 ปี 2011 นะคะโฉมด้านหน้าตัวนี้นะคะ นี่มีอุปกรณ์ไฟครบเลยนะคะ และที่สำคัญมีกล้องส่องภาพให้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ และคันนี้ค่ะรถบ้านแท้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ สภาพคือสวยเลย ลงแม็กปั๊มเบรก ร้อยแล้วนะคะโหยไฮโซโก คันนี้นะคะจะได้เครื่อง 3,000 VGS Turbo นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้สำหรับ Mu-7 เบาๆ สบายๆ เลยนะ น้องแอบติด นี้และ Mu-7 ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Primo Super Titanium นะคะซึ่งเป็นตัวที่แบบเฮ้ยมันท็อปจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวพิมพ์ขอเปิดด้านในให้หน่อยนะเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะคะ อ่ะ ภายในของน้องนะคะจะได้เป็นสีเบจหรือว่าสีครีมแบบนี้เลยค่ะลูกค้าคือรถสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะภายในกว้างขวางสะอาดสะอ้านนะคะซึ่งบอกเลยว่าคันนี้ใครที่ได้ไปนะไม่ผิดหวังนะคะด้วยดีไซน์โฉมด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะคะที่เขาออกแบบมาแบบเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะไฟท้ายนะคะไม่เหมือนใคร สำหรับโฉมนี้นะอ่ะดูด้านนอกเสร็จแล้วนะคะไปดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ ทุกคนคันนี้คืออยากจะบอกว่า มันสวยมากแล้วมันเป็นรถที่ ตกแต่งอะดีไซน์นะคะที่ออกแบบมาคล้ายๆกับพวก Camry นะคะเพราะว่าเขาจะมีลายไม้นะคะนี่น้องจะมีลายไม้นะคะตกแต่งมาด้วยนะคะ สวยมากแล้วก็มีหน้าจอให้นะคะสำหรับตัวนี้นะอ่ะเป็นระบบทัชสกรีนนะคะมี Navigator ด้วยสำหรับคันนี้นะคะรถปี 11 แต่มี Navigator ให้นะคะแต่บอกก่อนว่าคันนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ Mu-7 คันนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าจ๋าแล้วก็นะคะเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะสีเบจนะคะซึ่งเป็นเบาะหนังเลยด้วยนะคะสภาพคือครบ 100% มากนะคะทุกคนสภาพดีจริงนะคะด้านในค่ะ ด้านหลังของเรานะพนักตรงกลางนะคะที่นั่งตรงกลางหรือว่าเบาะแถวหลังเนี่ยคือสามารถพับได้เอนได้แล้วก็มีแอร์ราวด้านบนนะคะมีหน้าจอให้ด้วยนะหน้าจออยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าพิมพ์ไม่เปิดนะเพราะมองไม่เห็น <laughs> นะทุกคนฟังก์ชันภายในนะคะอำนวยความสะดวกได้เลยนะแล้วก็ กระจกเนี่ยก็คือจะเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะคะ4ทิศทางนะคะลูกค้าจ๋าใครที่ สนใจหรือว่าอยากได้นะคะสำหรับ Mu-7 คันนี้นะคะอย่างที่พิมพ์แจ้งไปเลยราคาต้นคลิปนะคะเป็นราคาที่พิเศษมากๆนะคะบอกเลยว่าอย่าตัดใจขายนะสำหรับคันนี้นะแต่ใครที่อยากได้คันนี้นะคะ inbox มาทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูกลางคลิปดูไม่ทันว่ารุ่นอะไรโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวพิมพ์ไปย้ำให้อีกทีหนึ่งนะคะอย่าลืมนะคันนี้ Mu-7 นะคะสภาพคือดีมากนะคะตอบ ทุกโจทย์เลยนะคะสำหรับรถครอบครัวนะคะไปเดี๋ยวไปทวนให้อีกทีด้านนอกค่ะไปค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนรถสวยจริงใช่ไหม สวยจริงสวยจังสวยปะล่ำปะเหลือ นะคือมันสวยจริงๆทุกคนค่ะใครที่อยากได้คันนี้นะวันนี้เอาโปรโมชั่นพิเศษไปโปรโมชั่นออกรถฟรีค่ะประจำเดือนนี้นะคะเดือนแห่งความรักนะคะแถมจี้หรือแหวนทองคำให้ด้วยนะคะและคันนี้นะคะ Isuzu Mu-7 นะคะเครื่อง 3,000 ปี 11 นะคะ Primo นะคะ Super Titanium นะคะอย่าลืมนะคะคันนี้ยังไม่มีเจ้าของรถมาใหม่ใครที่สนใจอยู่นะ 409,000 นะคะซื้อสดไม่บวกแวตเพิ่มจัดไฟแนนซ์ง่ายเรามีสถาบันสินเชื่อการเงินเนี่ยเยอะมากใครที่ไว้ใจเรามาหาเราเป็นที่แรกนะคะลูกค้าถือสลิปคาร์บอนมานะรู้ผลภายในวันนะคะอย่าลืมนะถ้าสนใจนะคะทิ้งชื่อเบอร์โทร ID Line ไว้ได้เลยนะคะหรือติดต่อสอบถามนะคะผ่านที่เบอร์ 0949236666 นะคะฟังไม่ทันเบอร์ปักใต้คลิปนะคะและสำหรับวันนี้นะคะพิมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่รีวิวหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
They gasping, they cannot compare, they can't match me, I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing.